สวัสดีครับนักเรียนแนวข้อสอบ ขั้นประยุกต์เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ เรามี มาแล้วสองช่วง ช่วงที่สามมีสิ่งที่น่าสนใจและท้าทายนักเรียน มาเริ่มดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรมาท้าทายนักเรียนบ้าง ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เขาบอกแอมเฟตามีนประกอบด้วยคาร์บอน ศูนย์จุดสองสองห้า กรัมอะตอม ศูนย์จุดสองห้า กรัมอะตอมนั้นเป็นหน่วยเก่าเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะ รุ่นเมื่อสมัยครูเรียนนะครับ นะกรัมอะตอมก็คือโมลอะตอมที่คิดจาก สารที่มีน้ำหนักเป็นกรัมเลยเราเรียกว่ากรัมขีดอะตอม ไฮโดรเจน ศูนย์จุดสามสองห้า กรัมไนโตรเจน หนึ่งจุดห้าศูนย์ห้า คูณสิบ ยกกำลังยี่สิบสอง อะตอม ต่อแอมเฟตามีน หนึ่งจุดห้าศูนย์ห้า คูณสิบ ยกกำลังยี่สิบสอง โมเลกุล สูตรเอมไพริกอนของแอมเฟตามีนเป็นดังข้อใด เอาละครับ ตรงนี้ บอก ข้อมูลมาต่างกัน ก็ทำทุกอย่างให้เป็นโมลอะตอม แต่ถ้ากรัมขีดกรัมแล้วก็ขีดอะตอมอย่างนี้ นั่นหมายความเป็นโมลอะตอมแล้วก็ไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมัน ตัวไหนที่ยังไม่เป็นโมลอะตอมก็ทำให้เป็นโมลอะตอมตามข้อมูลที่ให้มานะฮะ ให้สูตรมาแน่นอน อันแรกไม่ต้องไปแตะ อันที่สองหารด้วยหนึ่ง อันที่สามของ ไนโตรเจนก็หารด้วย หกถึงสองคูณสิบ ยกกำลังยี่สิบสาม นะครับ ได้ออกมาจะได้ออกมาเป็นตัวเลข เราก็เอาตัวเลขน้อยสุดไปหารตลอดตามธรรมเนียม ก็ได้ เก้าต่อสิบสาม ต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นสูตร เอมไพริกอน ของเรา ก็คือ ซี เก้า เอช สิบสาม เอ็น คำตอบก็เป็นข้อที่ สี่ ครับ เห็นไหมครับ เริ่มมีการบอกข้อมูลที่พลิกแพลงขึ้น การหาสูตร เอมไพริกอน ไม่ได้เป็น แบบ ธรรมดา เปอร์เซ็นต์น้ำหนัก อันนี้บอกข้อมูลต่างกันแล้วครับ นะนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาออกข้อสอบมาได้ โอเคครับ เรามาดูในข้อที่ ยี่สิบสอง เฮโรอีนหนัก หกจุดหนึ่งสาม คูณสิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสอง กรัมต่อโมเลกุล ประกอบด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน และไนโตรเจน อันนี้สี่ธาตุเลย สูตรโมเลกุลของสารประกอบเป็นอย่างไร ให้เปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักมาหรือเปอร์เซ็นต์โดยมวลมานั้น ก็คือไปทางไปหาสูตรเอมไพริกอนนั่นเองนะครับ แต่มวลโมเลกุลไม่ได้มาหาบอกโดยตรง เราต้องหาเองจากข้อมูล อันนี้ก็จะต้อง ใช้ สูตรการหามวลโมเลกุลตามปกติ คือหารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณสิบ ยังลบ ยี่สิบสี่ นั่นเอง เขาก็ให้สูตรเรามา โอ้โห เยอะเลย เราหา อัตราส่วนมาได้ ได้สูตร empirical มวลสูตร empirical มวลโมเลกุลเพราะเราหารด้วย หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังยกสี่แล้วก็ได้ สามร้อยหกสิบเก้า เช่นเดียวกัน N มันก็เลยเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุลก็ C ยี่สิบเอ็ด H ยี่สิบสาม โอ ห้า N คำตอบก็เลยเป็นข้อที่หนึ่งครับ เห็นนะฮะอันนี้ก็หาเป็นตาม step แต่ข้อนี้ประยุกต์นิดนึงก็คือไม่ได้บอกมวลโมเลกุลโดยตรงถ้าพื้นฐานเนี่ยเราบอกมวลโมเลกุลออกมาเป็นตัวเลขตรงๆเลย แต่ตรงนี้คุณจะต้องเอาความรู้อีก ของเดิมในช่วงแรกมาใช้ซะหน่อยนะครับไม่ใช่ ทำเหมือนเดิมตาม step หมูเกินไปมันไม่ได้ เอาละครับเรามาดูในข้อต่อไป ข้อ ยี่สิบสามตัวนี้ จะเริ่มบอกพลิกแพลงอะไรเรา เขาบอกติเทเนียมหรือไทเทเนียมคลอไรด์ นะหนัก สามจุดแปด กรัม ถูก reduce ด้วยโซเดียม ได้โลหะติเทเนียมหลังจากล้างโซเดียมคลอไรด์ออกหนัก สี่จุดหกแปด คือเอาล้างเอาโซเดียมคลอไรด์ออกเพราะโซเดียมคลอไรด์ละลายน้ำได้นะฮะสูตร empirical ของสารประกอบ คือข้อใด อันนี้มันไม่ได้บอกอ่า บอกน้ำหนักรวมและ มีสิ่งที่จะให้ไปหา คออ่า น้ำหนักของคลอรีนนั่นเองที่เป็นองค์ประกอบ ให้สูตรเรามา โซเดียมคลอไรด์ สี่จุดแปดห้า เราจะหาน้ำหนักของคลอรีนก็เอาน้ำหนักของคลอรีนหารด้วยน้ำหนักสารประกอบโซเดียมคลอไรด์เข้ามาเราก็จะตัดไปก็เหลือน้ำหนักของคลอรีนออกมาได้ สองจุดแปดสี่ กรัม จากนั้นครูก็เอาไปลบก็ได้ออกมา ศูนย์จุดแปดหก กรัม จากนั้นครูก็ อ๋อ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับเนี่ยอันนี้เพราะฉะนั้น เราก็ได้ ศูนย์จุดเก้าหก หารด้วย สี่สิบแปด ก็ออกมา แล้วก็ สองจุดแปดสี่ หารด้วย สามสิบห้าจุดห้า ก็ได้ออกมาส่วนเป็น หนึ่งต่อสอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเป็นสูตร empirical T อ่า ที ไอ ซี แอล สอง นั่นเองนะครับ ที ไอ ซี แอล สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็จะต้องอะไรล่ะครับ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ นะเมื่อเราได้ออกมาแล้ว เราก็ได้คำตอบเป็นข้อสองเห็นไหมครับ ว่า โจทย์ไม่ได้บอกตรงๆแล้ว ข้อมูลเริ่มเบี้ยวเรานิดหน่อยแล้วเราก็จะต้องรู้จักจะเอา กรรมวิธีในการหาข้อมูลมาอันนี้ก็เป็นไปตามคำนวณรุ่นใหม่ที่ต้องใช้อะไรครับสัดส่วนอะไรที่เป็น มีความสำคัญแบบแปรผันตามมันเป็นเศษส่วนกันได้ทั้งนั้นนะครับนี่ก็เป็นในรูปแบบที่ระบบการศึกษาของเราอิงอเมริกา แต่เมื่อก่อนเรานี้อิงอังกฤษ นะครับตอนนี้อิงอเมริกามากเราก็เลยเป็นการคณิตศาสตร์ตามแบบรูปแบบของอเมริกันนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องตกใจว่าเออ ทำไม มันตกใจสำหรับคนรุ่นเก่าอย่างรุ่นครูแต่ถ้ารุ่นใหม่ของเธอเคยชินแล้วนะครับ โอเคครับต่อไปเป็นข้อที่ยี่สิบสี่กันครับว่าข้อที่ยี่สิบสี่นั้นเป็นอย่างไร เขาบอกว่า อะไรล่ะครับ ยาฆ่าแมลงชนิดหนึ่งมีอาร์เซนิกออกไซด์นะครับ นะยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักถ้าต้องการอาร์เซนิกสี่สิบสองกรัมจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงกี่กรัม นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบ นะที่ต้องการหาน้ำหนักของยาฆ่าแมลง เพราะนั้นเรามีเปอร์เซ็นต์มีน้ำหนักที่ต้องการคูณร้อยหาในน้ำหนักยาฆ่าแมลง เราก็แทนค่าก็ได้ยาน้ำหนักของยาฆ่าแมลงที่ต้องการมาหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม นี่ก็เป็นการถามการพลิกแพลงไปคำตอบก็เลยเป็นข้อที่สามครับ เห็นไหมฮะ พลิกไปนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ ข้อต่อไปข้อที่ยี่สิบห้า ข้อที่ยี่สิบห้าของเราเป็นอย่างไร ดินเหนียวมีซิลิก้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักถ้าดินเหนียวแห้งหมายความว่าก็ดินเหนียวต้องไม่มีน้ำก็หมายความเอาเอาสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำที่มีอยู่นั้นออกไปเลย จะมีซิลิก้ากี่เปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนัก สมมุติให้ดินเหนียวหนักร้อยกรัมมีซิลิก้าอยู่สี่สิบห้ากรัมถ้าหนักร้อยกรัมเมื่อไหร่มีสี่สิบห้าอยู่สี่สิบกรัม เพราะดินเหนียวแห้งก็ต้องหนักเก้าสิบกรัมเพราะมีน้ำอยู่สิบแห้งก็คือน้ำออกไปหมดเลย นะครับ มันเปอร์เซ็นต์ของซิลิก้าในดินเหนียวแห้งก็เท่าสี่ห้าคูณร้อยหารได้เก้าสิบก็ออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็เป็นข้อที่สามครับ นะฮะหรือจะมีลูกเล่นในการออกก็คือแทนที่จะออกไปทั้งร้อยออกไปทั้งสิบ ออกไปแค่ครึ่งหนึ่ง นะแห้งไปซะห้าก็ ค่าตัวเลขก็เพี้ยนไปนิดหน่อยเท่านั้นเองมันก็เป็นไปตามลักษณะรูปแบบที่เราจะกำหนดนั่นเองนะครับ โอเคข้อที่ยี่สิบหกกันครับ เรามาดูนะครับข้อยี่สิบหกเป็นอย่างไร ข้อนำแก๊สอ่าอีเทนยี่สิบซีเผาไหม้ในภาชนะที่มีแก๊สออกซิเจนมากเกินพออันนี้ไม่ต้องไปคำนึงของแก๊สออกซิเจนเลยวัดปริมาตรแก๊สที่ลดลงได้ เอ็กซ์ ซี ซี เติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป มากเกินพอพบว่าปริมาตรของแก๊สลดลงอีก y cc x และ y เป็นเท่าใด เมื่อวัดปริมาตรแก๊สทุกชนิดที่ เอส ที พี ที่ เอส ที พี ก็คือศูนย์องศาเซลเซียสหนึ่งบรรยากาศเมื่อเผาไหม้ให้พวกไฮโดรคาร์บอนปั๊บน้ำเป็นของเหลวไม่ได้นำเอามาเกี่ยวข้องกับการ คำนวณ นะฮะในปริมาตรสัมพันธ์ของแก๊สนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีคิดนะครับว่าเราจะคิดอย่างไร อันแรกสร้างสมการก่อน นะฮะ เพราะฉะนั้นเราแปลความหมายได้อยู่สามก๊าซเท่านั้น นะฮะ นั่นก็หมายความว่าปริมาตรที่ลดลงก็เท่ากับปริมาตรของแก๊ส ลบด้วยปริมาตรของที่เกิดขึ้นออกมาก็ลดห้าปริมาตรที่ลดลงทุกครั้งเนี่ยห้าซีซีต่อ อีเทนสองซีซี เพราะฉะนั้นถ้าอีเทนยี่สิบ ปริมาตรที่ลดลงหารด้วยปริมาตรของอีเทนตัวนี้ก็จะได้ปริมาตรที่ลดลงห้าสิบนั่นเอง เพราะฉะนั้น x ก็คือห้าสิบ นะ คาร์บอนไดออกไซด์ลดลงนะเพราะโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือสารละลายเบสทุกชนิดจะเป็นตัวดูดซับออกไซด์ ของคาร์บอนหรือคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ลดลงไปตามสมการนี้ สี่สี่ นะครับตอนนั้นถ้าอีเทนเท่าไหร่ยี่สิบลดลงสี่แล้วก็หารด้วยอีเทนสองหรือสี่นะครับซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ปรากฏอยู่ในสมการที่ดุลนะครับ เหมือนคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลงก็คือสี่สิบสี่เพราะนั้น y คือสี่สิบนั่นเอง x ห้าสิบ y สี่สิบ อ้าวนะครับเพราะนั้นอันนี้ เป็นลักษณะขั้นตอนของการคำนวณโดยใช้กฎ เกลุแซก และก็เป็นการคำนวณแบบใช้ เศษส่วนสัดส่วนนะครับหรือ Factor Label Method ตามแบบของ อเมริกันที่สสวทได้กำหนด รูปแบบของการใช้คณิตศาสตร์มาใช้นั่นเองเขาเรียกว่า Factor Label Method นะครับ แต่เขาจะกำหนดแปลเป็นภาษาไทยยังไงก็ตามแต่ผู้ ผู้กูรูเขาครับนะครับ อ่าแล้วครับเราย้อนกลับมาดูของเรา เพราะฉะนั้น x ห้าสิบ y สี่สิบ นั่นก็หมายความว่าคำตอบต้องตอบเป็นข้อที่สี่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้คำตอบข้อสี่แล้ว เราก็กลับไปเราก็ไปดูข้อที่ยี่สิบเจ็ดกันว่า ข้อยี่สิบเจ็ดนั้นจะเป็นอย่างไร นะครับยี่สิบเจ็ดเขาบอกนำก๊าซชนิดหนึ่งมีสูตรโมเลกุลเป็น เอ สอง ทำปฏิกิริยากับก๊าซอีกชนิดหนึ่งมีสูตรโมเลกุลเป็น บี สอง ได้ก๊าซที่มีสูตร A บี สาม ถ้าใช้ B สิบ ลิตร ทำปฏิกิริยากับ A ปริมาณมากเกินพอ ที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันจะเกิดแก๊ส กี่ลูกบาศก์เดซิเมตร เอ บี สาม กี่ลูกบาศก์เดซิเมตร เพราะนั้นเราต้องสร้างสมการก่อนนะครับ จากนั้นก็คำนวณตามสมการ โดยใช้ แบบ สัดส่วนหรือเศษส่วนนะครับ เราก็จะได้ A บี สอง มา หกจุดเจ็ด ลิตรนั่นเองนะครับ อันนี้ เอาละครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็นข้อที่สองครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า การคำนวณแบบนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นรูปแบบใหม่ แต่จะฝืนๆสำหรับ ครูรุ่นเก่า นะฮะ แต่ถ้าครูรุ่นใหม่หรือนักเรียนที่จบมาใหม่มาเป็นครูรุ่นใหม่ การคำนวณแบบใช้สัดส่วนจะเป็นเรื่องที่ สนุกสนานสำหรับของเขานะครับ อ่ะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนจะต้องอ่ายอมรับแล้วก็ดูรูปแบบการคำนวณแบบใหม่ไปซะนะครับ โอเคครับ เรามาดู ข้อต่อไปในข้อยี่สิบแปด เขาบอกเมื่อนำแก๊สไฮโดรคาร์บอนชนิดหนึ่งจำนวน ยี่สิบ ซีซี มาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนปริมาตร สองร้อย ซี หลังจากปฏิกิริยาสิ้นสุดทำให้เย็นลง แล้ววัดปริมาตรได้แก๊ส หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ผ่านแก๊สทั้งหมดลงในน้ำปูนใสเหลือ หนึ่งร้อย ซีซี แก๊สไฮโดรคาร์บอนนี้มีสูตรโมเลกุลอย่างไร ปริมาตรของแก๊สทุกชนิดวัดที่อุณหภูมิห้องและความดันหนึ่งบรรยากาศ นั่นหมายความว่า ไฮโดรคาร์บอนน้ำที่เกิดขึ้นตัดทิ้งไปได้เลย เพราะน้ำเป็นของเหลวไม่มีปริมาตรของไอน้ำแน่นอน แต่สิ่งที่ ปริมาตรออกซิเจนมันมากเกินพออยู่แล้วได้ยี่สิบ ปริมาตรออกซิเจนเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะฮะ ปริมาตรของคาร์บอนไดออกไซด์ นะฮะ เราหาได้จากการผ่านลงในน้ำปูนใสจากหนึ่งร้อยหกสิบเหลือร้อยหนึ่งก็แสดงว่านะคาร์บอนไดออกไซด์หกสิบซีซี ไอ้ร้อยที่เหลือนี่ก็เป็นปริมาตรของออกซิเจน เพราะฉะนั้นตอนแรกเราแทบจะรู้สึกว่าไม่ต้องใช้แต่ตอนนี้ต้องใช้แล้ว เราก็มีออกซิเจนจริงๆที่ทำยาจริงๆแค่ร้อยซีซี นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาไอ้ การใช้และการเกิดต่างๆของ สารในปฏิกิริยาซะก่อน อ่ะ นะครับเราจะเลือกข้อไหนเนี่ยเรามาดูวิธีคำนวณก่อนดีกว่าว่า เราจะ อย่างไรนะสมมติสูตรก่อน นะเรากำหนด การหาปริมาตรจากข้อมูลว่า ไฮโดรคาร์บอนเรายี่สิบออกซิเจนที่ใช้จริงๆนั้นแค่ร้อยหนึ่ง นะคาร์บอนไดออกไซด์ใช้ก็หกสิบเพราะปริมาตรของแก๊สที่น้ำปูนใสดูดนั่นเองคือปริมาตรของคาร์บอนไดออกไซด์ สมการเป็นไปตามมาตรฐาน แปลความหมาย ส่วนน้ำเนี่ยเราแปลไม่ได้เพราะน้ำในเงื่อนไขของปฏิกิริยานี้ ที่อุณหภูมิห้องน้ำเป็นของเหลว นะ จึงไม่มี y ส่วนสองนะครับ อันนี้ได้ เพราะนั้น x สาม y x บวก y ส่วนสี่เท่ากับห้าวัน x เท่ากับแปด เหมือนสูตรของตัวนี้ก็คือ ซี เอ็กซ์ เอช วาย เท่ากับ ซี สาม เอช แปด นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ทำคำนวณได้ตามลักษณะนี้เพราะฉะนั้นออกซิเจนใช้ไม่ได้เมื่อใช้ไม่ได้เราก็จะต้องย้อนกลับมาใช้ออกซิเจนนั่นเองนะครับ นะปริมาตรที่เหลือทำไมถึงรู้ว่าเป็นออกซิเจนเพราะมันจะมีออกซิเจนเหลือ กับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วหลังจากผ่านน้ำปูนใสลงไปคาร์บอนไดออกไซด์ก็หมดมันก็ต้องเหลือแค่ออกซิเจนเพราะไม่ได้บอกว่ามีแก๊สอื่นแต่อย่าไปคิดมากว่าโอ้ยน่าจะมีตัวนู้นตัวนี้มานะอย่าใช่นะครับ หลายคนเคยคิดมากอย่างนั้นนะครับ เอาละครับ เราก็ย้อนกลับมาดูว่าเราได้แล้วสูตรโมเลกุลเป็นแบบนี้ คำตอบของเราก็เลยต้องเป็นข้อสองครับ นะฮะจะเห็นได้ว่า เราก็สามารถทำคำนวณ ข้อมูลที่ให้มาเริ่มจะต้องรู้จัก นะฮะ สำหรับออกซิเจนเนี่ย มันจะถูกดูดได้ด้วยสารละลายอัลคาไลน์ไพโรแกลอนนะครับนะแต่ในข้อนี้ไม่ได้บอกว่าดูด สารละลายอัลคาไลน์ไพโรแกลอนนะครับ เอาละครับเรามาดูทำในข้อต่อไปกัน ว่ามีสูตรยังไง ว่า A สอง สองร้อย ซี ทำปฏิกิริยาพอดีกับ B สอง เจ็ดร้อย ซี ได้ก๊าซ C สองร้อย ซี ซึ่งปริมาตรทั้งหมดวัดที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันสูตรโมเลกุลของก๊าซ C คือข้อใด อ่ะ ต้องสมมุติสูตรก่อน เราสร้างสมการว่า A A X B Y เนี่ยเกิดจาก A และ B อย่างไร เพื่อจะสะดวกในการคำนวณ สาม สี่ บรรทัดจบ อย่างนั้น ยาว เราก็หนึ่ง เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับสอง y ส่วนสองเท่ากับเจ็ดส่วนสองเพราะนั้น c ก็คือ a สอง b อะไรครับ b เจ็ด เห็นไหมฮะ เพราะถ้าเราไปทำในลักษณะที่เป็นการรู้สึกผสมกับกฎโอโวกาโดด้วยมันจะยาวเลย นะครับ ที่จะต้องไปอีกหลายบรรทัดกว่าจะจบตามนี้กว่าจะรู้นะครับ โอเคครับเพราะคำตอบต้องเป็นข้อที่สี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าการบอกข้อมูลการอะไรต่างๆต้องเริ่มระมัดระวัง เริ่มดูให้ดีนะครับ ต่อไปครับข้อที่สามสิบ เขาบอกว่าทองแดงทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนมอนอกเอ่อไนโตรเจนไดออกไซด์ดังสมการอัตราส่วนระหว่างปริมาตรเริ่มต้นและปริมาตรสุดท้ายของแก๊สที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันเป็นเท่าใด เพราะนั้น ไอ้เจ้า แก๊ส ในปฏิกิริยานี้ต้องแก๊สอย่างเดียวก็เหลือระหว่างสองตัวนี้อัตราส่วนสัมประสิทธิ์ก็คืออัตราส่วนปริมาตรนั่นเองตามกฎแกลุแซก นั่นเองนะครับ นะอันนี้ เพราะนั้น N O สองกับ N ก็สองต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อที่สองนะอันนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เป็น ตัวหนึ่งที่เขาเริ่มถามเฉพาะ นะครับ ทองแดงไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับในคำถามนี้เพราะเป็นปริมาตรของแก๊สนะขืนเอาทองแดงมาโอ้ของแข็งเรามีขนาดใหญ่ขนาดนั้นเป็นไปได้ไหมไม่ได้เอาละครับตอนนี้ก็จบในช่วงที่สามนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่า ข้อสอบในชุดนี้เริ่ม ประยุกต์เริ่มพลิกแพลงเริ่มอะไรต่างๆยากขึ้นมานิดหนึ่งจากเดิม